ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมครับซิวล็อกนะครับก็อยู่ในเกม Talesrunner นะครับ แล้ววันนี้ก็มาคนเดียวด้วยนะครับ ทีมงานผมก็ไปเล่นฮอนกันหมดแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาดูว่า Talesrunner เนี่ยที่ไม่เล่นนานเป็นปีเนี่ยมีอะไรมาใหม่มั่ง มันก็รู้สึกว่าน่าจะมีด่านใหม่มานะครับ ชุดก็ อ้าวมันมีฮารุมาใหม่นี่ว่า แต่มันยังซื้อไม่ได้ ก็ ชุดก็ เกลี้ยง หมดสัตว์เลี้ยงก็ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือแล้ว ยังมีค้อนมหัศจรรย์ ก็เดี๋ยวไปดูด่านใหม่กันดีกว่า มีด่านอะไรเข้ามาใหม่วะ เห็นบอกว่ามีด่านในบอสนี่ ด่านบอสนี่ ด่านบอสนี่เข้ามาใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีแบบ15คน ทุกอย่างก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ดูฟาร์มของผมดีกว่า ไป อ๋อ ฟาร์มเฮ้ย แปลงผักยังมี โอเค โอเค ฟาร์มก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้แหละ <laughs> แล้วก็ เข้าสวนสาธารณะกัน เราก็จะไปดูให้หมดทั่วเซิร์ฟเลยว่ามีอะไรมั่ง ตอนนี้เราก็มาอยู่ในสวนสาธารณะนะครับ ก็จะเข้าไปดูโหเฮ้ย เดี๋ยวนี้มันมีอย่างนี้แล้ว นี่โห เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห มันมียันตรงนี้เลยนะเนี่ย โอ้โห เราจะได้ไปถึงเร็วขึ้นนะฮะ เดี๋ยว ยังมีตรงนี้อีกเหรอเนี่ย ดีครับ ดีมากเลยครับ ตอนนี้เทล ส่วนมังกรก็นะ บาดเจ็บอยู่เหมือนเดิม <laughs> ให้อาหารมังกรนะครับ ฮะ ไม่เอาอะ เดี๋ยว มังกรนี่ นี่อย่างนี้แล้ว ถ้าจะสุ่ม ไว้วันหลังครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มครับ สวนสาธารณะก็มีของใหม่มาเยอะเหมือนกันนะ เข้าไปดูร้านค้าดิ มีอะไรมั่ง รู้สึกว่าในร้านค้านี่ มันจะมีพวกของใหม่ๆมาไหม โอ้ ไม่มีอะไร เอ๊ะ เดี๋ยว รู้สึกว่ามันจะมีพวกกางเกง นี่ไง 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 เจอแล้ว นี่ โอ้โห อย่างนี้มันจะบวกอะไรบ้างไหมเนี่ย อย่าบอกนะ มันไม่บวกอะไรเลยอ่ะ โอ้ นี่ให้ใส่เท่เฉยใช่ไหมเนี่ย ไม่บวกอะไรเลย ไม่เสียตังค์ซื้อหรอครับ แพงด้วยอ่ะ โคตรแพงเลยอ่ะ โอ้ ไหนๆก็มาแล้ว เอ๊ะ ลองซื้อสัก15 วันดิ ไม่เอาเปลืองตังค์ไม่เอาละ ไปดูร้านปฐมไอเซมดีกว่า มีอะไรมาใหม่บ้างเอ่ย ชุดฟินิกซ์ทองคำ ของแพงๆทั้งนั้น อ๋อ มีแล้วเหรอเนี่ย อือหือ โอ้โห แล้วอะไรเนี่ย คูปองแหวนปีกเทวดา คูปองวงแหวนปีกเทวดาเหรอ เฮ้ย ไม่ได้ เราต้อง โอ้โห อยากได้มากครับ ของพวกนี้ แต่ต้องอดใจนะครับ เพราะว่า ผมจะเลิกเล่น Talesrunner แล้ว นะ ไหนๆก็เข้ามา ลองวิ่งสักตาสองตา ด่านนี่ดีกว่า หนองน้ำเนี่ย แล้วกัน ใช้ชุด ต่อชุดก่อนดีกว่า ก็อารินบวก8ชน อารินอะไรวะเนี่ย ชนบอสปะ ชนบอส ซ่อมแซมไหม ซ่อมแซมดิ เอา แน่ โอเคใส่เบอร์ครับ แล้วมัน นี่มันใส่ศีรษะได้ไหม ปีกไฟเนี่ย แล้วก็ใบหน้า หน้านะ ใบหน้าก็นี้ ส่วนคอก็ นี่เลย ไม่มีอะไรแล้ว สัตว์เลี้ยงก็ ตายครับ ชุบชีวิตไม่ได้ด้วย เราอย่างมงกุฎโอลิมปิก อะไรวะ มาชวนอะไรตอนนี้เนี่ย มีแค่นี้นะครับไป เราจะไปลองวิ่งกัน ห้องเล่นครับ โอ้ตายปั๊มตอนนี้ไม่เอาครับนี่มันคือด่านปั๊มครับไม่เอา มีแต่ด่านปั๊ม มีแต่ด่านปั๊มมีแต่ด่านปั๊ม มีแต่ด่านปั๊มอะ ปั๊มอะไรนักหนาวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเริ่มเกมเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ได้เริ่มไปแล้วนะครับ ไหนๆมันก็มาแล้ว ก็
บอกเลย
มี
ดังแน่
คุณการ์ดนะครับ
สแลน
มาสแลนแป่นอะไรก็ไม่รู้ครับตามผมมานะครับ ตอนนี้เขาไม่ได้คุยในการีนาครับ <laughs> เอาผ่านเนาะผ่านคืออะไรวะ แล้ว ผมไม่เคยเล่นนะครับลงมายังแป๊กเลยกู ไปเอา
เฮ้ยอย่าไป
อ้าว อะไรเก็บเกต เก็บเกตนะครับ <coughs> นี่คือการเก็บเกตนะครับ อ๋อเข้าใจแล้วว่าอันไหนที่มีขนมปังเขาจะให้เข้าอันนั้นนะ นี่ โอ้โห โอ้ย อะไรวะ เกตเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรีรอครับ มันจะได้ไปเร็วๆครับ ไป ก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ อย่ามาเบียดกู ไป กดกันดีวะ แน่ยาง อันนี้ ไป มึง โอ้โหมันเล่นยากมากเลยตรงนี้ แล้วกูจะผ่านยังไงวะเนี่ยอ้าว
เข้าช่องเข้าช่อง
อ๋อนี่ไงวิธีการผ่านนะครับ อึ๊บอึ๊อึ๊อึ๊ ยากมากครับ โคอาล่ามาร์กอร่อยมาก กินโคอาล่ามาร์กต้องเขย่าให้มันกลายเป็นช็อกบอลก่อนนะครับ <laughs> เฮ้ย รู้สึกว่านี่น่าจะบอสแล้วนะครับ โอ้ บอสแล้ว มา ได้เวลาความมันแล้วระเบิดความมันตรงนี้แล้ว นี่ก็เป็นการเล่นครั้งแรกครับด่านนี้ครับนะถ้าผมกล้าก็นะ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้แหละปลาแม่ง เอ้ยแข็งแข็งแข็งช่วยกูด้วย โคลามาก็อร่อยมากครับ เฮ้ยมันลงแล้วบวกบวกบวกเร็ว เอ้ย โอ้โห แบบแมว ลงมาเซ่ เอาอะไรปล่อยป๊อกกี้มาอย่างเดียวเลย อึ๊บ อึ๊บเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวแข็ง ยากนะครับ ทำอะไรผมไม่ได้หรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบ บวกแล้วบวกเลยบวกเลย เออ อือหือ อ้าว โอ้โห อ้อกูพลาดแล้วกูพลาดแล้ว กูโดนผิดทาง โอเคครับเราก็ได้แพ้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ตายไปแล้วนะครับ
ยังครับ
เฮ้ย เสียงใครหลุดมานะครับ ก็ไปดูคุณแอนดรอยนะครับ นี่เป็นยังมีความหวังของผมอยู่นะครับ
ครับ ปิ้ว โอ้ยโอ้โหอื้อหือ ปึ๊กมันติดสตัน
โคลาหมาอร่อยจัง
5,000 ครั้งยังครับคุณตา
หืม
5,000 ครั้งยังครับ
ข้าวมันครั้งคืออะไรวะ
ช็อกบอลเนี่ยครับเขย่าได้ครบ5,000 ครั้งหรือยัง
อ๋อ ยังครับ
คุณเป็นคนบอกกินโคลามาต้องเขย่าให้ครบ5,000 ครั้ง
อ้าวเหรอ
ก็เพิ่งบอกตัวเองเพิ่งบอกคนอื่นไป
<laughs>
เฮ้ยผมก็เล่นเคยเล่นครั้งแรกนะครับเนี่ยคุณต้า
เรื่องของคุณครับ
โอ้โหพูดอย่างนี้เดี๋ยวมีรอ สัตว์เลี้ยงของคุณมีที่ชุบอยู่ป่ะ
เออ ไม่มีแล้ว
เหมือนกันเลย
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเพิ่งตอกมาสดๆเลยเนี่ย
ของผมมีความมหัศจรรย์แต่ไม่มีที่ชุบชีวิตสัตว์
มีความมหัศจรรย์แต่ไม่อยากใช้
เฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บ
โอ้โหฟ้าหน้าสั่นเลยอย่างเงี้ยโอ้โห
ลงมาดิลงมา
เราคำฟังไปเก็บมา
ปึ๊บ
มาแล้วลงแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เกมนี้ก็ได้จบลงนะครับ
ติดสตันเลย ยังมีความหวังอยู่ครับ
ก็ว่าเหลือคนเดียวนะครับ
เย้อีกทีเดียวตึบ
ถ้ามันชนะนะครับ ผมจะกราบตีนงามๆครับ
มันไปไม่ได้แล้วครับ
<laughs>
อย่ายอมเฮ้ยอย่าเพิ่งยอม
จริงๆครับ มียอมครับตอนนี้เริ่มยอมครับ ไปต่อเลยเรากลัวอะไรครับถ้าเราจะไฟนะครับ โอ้ เอา โอเคครับเกมนี้ก็ได้จบอย่างสวยงามครับแพ้ครับ <laughs> โอเคครับ ก็ได้จบกันไปนะครับ กินโคอาล่ามาครับ ก็ผมจะบอกว่าเวลาเล่น Talesrunner นะครับไม่ต้องเอาโคอาล่ามาร์กมากินนะครับ เพราะเราจะแพ้ครับ โอเคครับไป
ไปจบที่ฟาร์มสวยๆสิครับคุณตา
จบ ฟาร์มไม่สวยครับฟาร์มเน่าครับ โอเคครับก็
มาดูฟาร์มผมมา
นะ มีอะไรแล้วมีของก็น้อย ก็เลิกเล่นแล้วเกมเนี้ย
สัตว์ก็ตาย
เล่นยากจังเลยโหไม่ได้เล่นนานแล้ว มือไม่ไปเลยครับ ก็ ไว้วันหลังนะครับผมจะมา แพทอีก Talesrunner เนี่ย นะ นานๆเลยนะอีกนานๆเลยนะครับ
อีกนานเลยเหรอครับ
ก็เจอกันคลิปหน้าครับไซโยนาระ